สถานทูตสหรัฐเตือนนักเรียนต่างชาติอย่าทำผิดกฎหมาย หากทำผิดกฎหมายมีความเสี่ยงที่จะถูกยกเลิกวีซ่าได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันแทมมี่ สุมนทา เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตจากทางสถานทูตสหรัฐที่เตือนนักเรียนต่างชาติที่ถือวีซ่านักเรียนของประเทศสหรัฐอเมริกาว่าอย่ากระทำผิดกฎหมาย เพราะผลที่ได้รับอาจถูกยกเลิกวีซ่าได้ค่ะ
อย่างที่ดิฉันรายงานมาโดยตลอดนะคะในปี 2025 นี้นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีความเข้มงวดมากในการตรวจว่าผู้ถือวีซ่าประเภทใด ๆ นั้น ถือวีซ่าแล้วเดินทางเข้ามาแล้วมีการฝ่าฝืนกฎเรื่องของ Immigration เรื่องของกฎหมายเข้าเมือง และไม่ทำกิจกรรมเฉพาะที่ได้รับอนุญาตในฐานะผู้ถือวีซ่าประเภทนั้นๆ หรือไม่ ซึ่งก็รวมถึงวีซ่าประเภทที่เป็นผู้ถือวีซ่านักเรียนด้วย ส่งผลให้ผู้ที่ถือวีซ่านักเรียน ถูกยกเลิกวีซ่านักเรียนอย่างกระทันหัน ซึ่งเกิดขึ้นแล้วนะคะ ล่าสุดในเดือนสิงหาคมปี 2025 นี้กระทรวงการต่างประเทศของประเทศสหรัฐอเมริกา เพิกถอนวีซ่านักเรียนไปแล้วมากกว่า 6,000 วีซ่า ซึ่งเป็นวีซ่าของนักเรียนที่ทำผิดกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา เราได้เคยรายงานข่าวนี้ไปแล้วนะคะใน EP ที่ 306 วีซ่านักเรียนถูกยกเลิกกระทันหันทำไม EP ที่ 311 การตรวจสอบโซเชียลมีเดียของผู้สมัครโพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยน EP ที่ 322 บังคับให้เปิดโซเชียลมีเดียของผู้สมัครเป็นสาธารณะ เรื่องนี้คือคนไม่ค่อยดูแต่คุณต้องเข้าใจนะ อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ และมีการออกมาด้วยนะคะว่าถ้าคุณไม่เปิดสาธารณะเราจะถือเอาว่าคุณมีสิ่งที่คุณต้องซ่อน ใครมี plan ที่จะสมัครขอวีซ่านักเรียนนะคะ ต้องไปฟังทั้ง 3 EP นี้เลยนะคะ เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับคุณนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ให้ฟรีๆค่ะ ไม่จบค่ะ สถานทูตสหรัฐอเมริกามีอัปเดตเพิ่มเติม เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้นะคะ สถานทูตสหรัฐอเมริกาณกรุงไนโรบีประเทศเคนยา ได้ออกประกาศผ่านทาง Facebook เตือนนักเรียนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อในประเทศสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับความสำคัญของการรักษาสถานะนักเรียน โดยสถานทูตเน้นย้ำนะคะว่านักเรียนต่างชาติต้องลงทะเบียนเรียนและเข้าเรียนอย่างต่อเนื่อง ก็กฎหมายเดียวกันนะคะ จะแจ้งที่สถานทูตของประเทศใดก็ตาม มันก็คือกฎเดียวกัน การเข้าเรียน ถือวีซ่านักเรียนก็ต้องเข้าเรียน และเข้าเรียนอย่างถูกต้อง การทิ้งการศึกษาไปกลางคัน หรือว่าการขาดเรียนโดยไม่มีเหตุผล หรือถอนตัวออกจากหลักสูตรโดยไม่แจ้งทางโรงเรียน นักเรียนเหล่านั้นอาจถูกเพิกถอนวีซ่าได้ทันที และอาจส่งผลเสียต่อโอกาสในการขอวีซ่าสหรัฐในอนาคตด้วยนะคะคำแนะนำจากทนายนะคะคำแนะนำนี้ให้ฟรีๆค่ะ ผู้ถือวีซ่านักเรียนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือไม่แล้วก็ตาม ถ้าคุณเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว และคุณเป็นผู้ถือวีซ่านักเรียน คุณมีคำถามใดๆ ไม่แน่ใจ ต้องเข้าเรียนเมื่อไหร่ การขาดเรียน การทำงาน การสมัครใบทำงาน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกาที่อาจจะมีผลเกี่ยวข้องกับสถานะนักเรียนของคุณ คุณไม่มั่นใจคุณถามคนนี้ค่ะ DSO นะคะ Designated School Official ซึ่งบางโรงเรียนมีหลายคน บางโรงเรียนมีคนเดียว แต่ DSO นั้นเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า DSO Manual นะคะ ก็จะเป็นคู่มือการทำงานของเขา ซึ่งในนั้นก็จะมีกฎเรื่องของ Immigration ที่สามารถตรวจดูได้ในเบื้องต้น และสามารถที่จะบอกคุณได้ว่าทำหรือไม่ทำดี แต่ว่าแน่นอนนะคะว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่คำแนะนำทางด้านกฎหมายที่เจ้าหน้าที่โรงเรียนเขาให้ เพียงแต่ว่าเขาอ่านกฎให้คุณฟังได้นะคะ ผู้ถือวีซ่านักเรียนมีคำถามใด ๆ ที่สงสัยเกี่ยวกับการเรียนการทำงาน ติดต่อ DSO ของโรงเรียนตัวเองค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารจากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram TikTok และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ